สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องหวยดีพารวย วันนี้ก็ตรงกับวันหวยออกนะคะแอดก็ได้รวบรวมเลขเด็ดเลขดังเอามาให้ท่านผู้ชมดูกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ 10 เลขดังขายดีนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ 46 89 48 59 49 43 48 65 75 และ 67 นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูเลยนะคะ ชุดต่อมาแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 มี 90 70 93 และ 37 ค่ะ ชุดต่อมาเป็นเลขวัดกุดแห่นะคะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ก็มีตัวเลขคือ 363 34 35 26 และ 53 นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูเลยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางค่ะ มาต่อกันที่ใบเขียวนะคะ คำนวณสูตรใหม่งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ก็มีตัวเลขคือ 87 84 47 และ 46 นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้ดูค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ชุดต่อมาแม่แจ็คกี้เชฟต้นนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ก็ให้วิ่งรูดหลักศูนย์นะคะ ส่วนตัวรองก็คือ 5 ค่ะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวนะคะ มี 03 04 06 08 09 05 53 54 57 และ 67 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 3 ตัวค่ะ มี 153 905 917 และ 956 นะคะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูเลยนะคะ ชุดต่อมาเป็นของคุณไก่วุฒินันท์นะคะ ซึ่งก็ได้เลขท้าย 2 ตัวงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ก็ให้ตัวเด่นบนหลัก 3 และ 4 นะคะ ส่วนเด่นล่างก็คือหลัก 2 ค่ะ เลขท้าย 3 ตัวก็คือ 043 ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวค่ะ มี 63 64 93 87 03 04 25 32 41 และ 43 นะคะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูเลยค่ะ ชุดต่อมารวมเลขดังงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะคะ เริ่มที่เจ๊จินดาเลขวัดกุดแห่นะคะ นั่นก็คือ 446 46 และ 75 ต่อด้วยแม่น้ำหนึ่งนะคะ 189 097 และ 18 ค่ะ ต่อด้วยเลขนายกนะคะ มี 21 66 และ 67 ต่อด้วยเลขเด็ดค่ะ มี 559 83 ต่อด้วยเลขน้องเพชรกล้านะคะ มี 69 58 24 และ 44 ค่ะ ต่อด้วยเลขชอบนะคะ ก็มี 928 464 159 28 และ 59 ค่ะ ต่อด้วยเลข 10 เลขขายดีนะคะ ก็มี 46 75 76 89 66 65 82 21 97 และ 49 นะคะ ถ้าชอบตัวไหนก็จดเอาไว้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกๆอาจารย์ทุกสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ